สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 63 ค่ะ วันนี้ฉากมันก็จะรกๆนิดนึงนะขออภัย Hashtag วันนี้เราจะมาพูดถึงอดีตพระเอกชื่อดังที่ทำงานด้านอาสามาตลอด แล้วก็เพิ่งมีดราม่าไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะคะ ดราม่าที่ว่าก็เกี่ยวกับม็อบการชุมนุมที่เขาชุมนุมกันอยู่ด้วยนะ นั่นก็คือ Hashtag บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ก่อนอื่นด้วยช่องว่างระหว่างวัยเรามาทำความรู้จักกับพระเอกรุ่นเก่าแบบคร่าวๆกันสักนิดนึงค่ะคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์มีชื่อเล่นชื่อท็อปนะคะ ทุกคนจะเข้าใจว่าชื่อบิณฑ์เป็นชื่อเล่นถูกไหม มีฝาแฝดชื่อว่าไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แจ้งเกิดในวงการบันเทิงช่วงปี 2531 เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากบทนายทองเหม็นในภาพยนตร์เรื่องบางระจัน เป็นดาราที่ทำงานด้านจิตอาสามาตลอดค่ะ ทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็เห็นข่าวกันมาเรื่อยๆ ที่โด่งดังมากๆก็คือการรับบริจาคช่วยน้ำท่วมที่อุบลปีที่แล้ว คุณบิณฑ์สามารถระดมเงินได้ถึง 400 ล้านบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะประชาชนมีความไว้ใจว่าเงินในมือคุณบิณฑ์จะถึงมือชาวบ้านมากกว่าอยู่ในมือรัฐบาลนะคะ เริ่มเรื่องของดราม่านี้ค่ะเกิดในวันที่ 25 ตุลาคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีเอาสรุปเลยคือเราสองคนไม่เคยต่อต้านนักศึกษาที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย แต่สิ่งที่คุณทำก้าวล้ำล่วงเกินจับจ้วงพระมหากษัตริย์ตรงนี้ผมไม่เห็นด้วย 10 ข้อเรียกร้องของคุณมันเป็นไปไม่ได้ คุณอย่าท้าทายคนที่เป็นพลังเงียบ คุณอย่าท้าทายคนที่รักสถาบัน เพราะถ้าเราไม่มีพระมหากษัตริย์ประเทศเราคงกลายเป็นเมืองขึ้นไปนานแล้ว น้องๆที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยควรอยู่ในกรอบอันดีงาม การไม่ใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าเอานิสัยชั่วช้าออกมา ถ้ามีคนชูนิ้วกลางใส่ขบวนเสด็จ ถ้าผมเห็นต่อหน้าผมตบเลยผมยอมติดคุกยอมทุกอย่าง อยากให้เขารู้ว่าอย่าทำแบบนี้ จะยก3นิ้วหรือ4นิ้วก็เรื่องของคุณ คิดต่างก็เรื่องของคุณ แต่สิ่งที่คนไทยยอมไม่ได้คือการจับจ้วงล่วงเกิน
ถ้าผมเห็นต่อหน้า เห็นแล้วขบวนเสด็จยกนิ้วกลางให้อย่างนี้นะ ผมตบจริงๆยอมติดคุกยอมทุกอย่างอ่ะ อย่าให้รู้เลยว่าอย่าทำอย่างนี้
แอบงงนิดนึงว่าทำไม 10 ข้อเรียกร้องที่จะทำให้สถาบันอยู่คู่กับสังคมไทยไปได้นานๆมันถึงกลายเป็นการล้มเจ้าไปได้นะ แต่ตรงนั้นไม่ใช่จุดพีคของเรื่องค่ะ จุดพีคของเรื่องก็คือข้อความที่สื่อเอาไปลงยกตัวอย่างอันนี้เป็นข้อความจากเนชั่นนะคะ เขาตัดไปลงว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พูดว่าน้องๆจะเรียกร้องประชาธิปไตยควรอยู่ในกรอบ อย่าเอานิสัยชั่วช้ามาใช้ ถ้าผมเห็นต่อหน้า ใครยกนิ้วต่อหน้าขบวนเสด็จผมตบจริงๆ ยอมติดคุกบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นักสังคมสงเคราะห์ดาราและนักแสดง อันนี้คือเขาตัดไปได้อุบาทมากเว้ย คือในความเป็นจริงอะเรื่องการที่เขาจะไปตบคนอื่นอะไม่ถูกต้อง แต่ความหมายของการชูนิ้วกลางใส่ขบวนเสด็จแล้วเขาจะไปตบกับความหมายของการชู3นิ้วแล้วเขาจะไปตบอะมันต่างกันเยอะมากเลยนะอันนี้เรารู้สึกว่าสื่อแม่งปั่นมากแล้วบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เนชั่นเจ้าเดียวเจ้าอื่นก็ทำใครไม่ได้ฟังคลิปเต็มคือเข้าใจผิดไปไกลมากของเนชั่นเนี่ยบอกว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เป็นนักสังคมสงเคราะห์ด้วย ซึ่งอันนี้เด็กสังคมสงเคราะห์ร้องไห้แล้วนะคะ จริงๆการเป็นนักสังคมสงเคราะห์ได้มันต้องมีการสอบใบประกอบมีการสอบมากมายถึงจะเป็นได้ มันไม่ใช่คนที่เดินไปให้เงินบริจาคกับชาวบ้านแล้วมันเป็นได้อะแต่รู้สึกว่าเนชั่นจะมาแก้ข้อความทีหลังเรื่องนี้แล้วนะคะหลังจากข้อความที่สื่อนำไปโพสต์ในโซเชียลค่ะมันชวนเข้าใจผิดอยู่แล้วว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์บอกว่าจะตบเด็กที่ชู3นิ้วอันนี้คือข้อความที่ทุกคนเข้าใจกันในโซเชียลตอนนี้ในวันที่26ตุลาเมื่อวานนี้คุณบิณฑ์ก็เลยออกมาไลฟ์เพื่อแถลงแล้วก็ชี้แจงอะไรหลายๆอย่างนะคะเอาแบบสรุปเลยนะข้อแรกคือเขาจะลาออกจากร่วมกตัญญูเพราะไม่อยากให้คนที่โจมตีเขาไปโจมตีร่วมกตัญญูด้วยข้อที่2คือที่บอกว่าจะตบเด็กเขาหมายถึงเด็กที่ชูนิ้วกลางส่วนเด็กที่ชู3นิ้วเขาสนับสนุนเพราะมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อประเทศชาติข้อ3ถึงเวลาแล้วที่เราต้องชัดเจนอย่าให้มันฮึกเหิมไม่ใช่ใครรักสถาบันก็ออกไปตามราวีเขาข้อ4งงว่าตัวเองออกมาปกป้องสถาบันผิดตรงไหนไอ้พวกคนล้มสถาบันอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ยอมฟังเหตุผลแต่งเติมกันไปเรื่อยนิสัยตนไม่มีวันทำร้ายเด็กทำร้ายคนแก่ผมมั่นใจถ้าทำต่อหน้าผมผมตบจริงยอมเสียค่าปรับฮะอะไรนะ
และวันเนี้ยคุณจะไปสถานทูตเยอรมันเพื่ออะไร ผมนายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ผมยอมที่จะต่อสู้เพื่อสถาบัน เพื่อคนไทยที่รักพระมหากษัตริย์พอผมลุกขึ้นมาไอ้พวกที่ล้มสถาบันอ้างนู่นอ้างนี่ฟังเหตุผลด้วยเพราะอะไรนิสัยผมไม่มีหรอกครับทำร้ายเด็ก ทำร้ายคนแก่นินทาคนด่าคนไม่มี ผมมั่นใจถ้าทำต่อหน้าผมผมตบจริงๆผมยอมเสียค่าปรับ
เท่าที่เรารู้อ่ะมีแต่พวกข้างเจ้าไปไล่ด่านักศึกษานะตอนที่มีม็อบครั้งล่าสุดมีคนใส่เสื้อเหลืองชูป้ายรักสถาบันในม็อบด้วยแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรเขานะคะทุกคนก็ปล่อยผ่านเพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาสรุปเคสนี้แบบง่ายๆเลยนะคือมันเกิดจากการที่คุณบิณฑ์ให้สัมภาษณ์ว่าถ้ามีคนชูนิ้วกลางใส่รถขบวนเสด็จเขาจะเดินไปตบจะคนแก่จะเด็กอะไรเขาไม่สนเขาตบแต่สิ่งที่สื่อออกไปเขียนคือถ้ามีคนชูนิ้วใส่ขบวนเสด็จเขาตบมันกลายเป็นว่าประชาชนเข้าใจว่าคุณบิณฑ์อ่ะจะตบเด็กที่ชู3นิ้วใส่ขบวนเสด็จซึ่งการชู3นิ้วใส่ขบวนเสด็จมันไม่ผิดกฎหมายไงแต่ในทางกลับกันค่ะถ้าสมมติมีคนชูนิ้วกลางใส่ขบวนเสด็จแล้วคุณบิณฑ์ไปตบเขาอ่ะมันก็ผิดอีกเหมือนกันคือการชูนิ้วกลางใส่ขบวนเสด็จมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรแต่มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายมันต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนจัดการมันไม่ใช่สิทธิ์ของคุณบิณฑ์ที่จะเดินไปตบเขาต่อให้เขาจะชูนิ้วกลางใส่ก็ตามโอเคเก็ตทุกคนไม่งงเนาะอีกเรื่องนึงที่คิดว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดก็คือฝ่ายที่โดนตามราวีคือม็อบประชาชนนะม็อบเสื้อเหลืองที่ออกไปชุมนุมฝ่าพรกฉุกเฉินเอาเวลาราชการไปใส่ชุดราชการไปไม่เคยมีใครโดนจับเลยค่ะกลับกันเนี่ยม็อบของประชาชนอ่ะคนแก่คนพิการเด็กเด็กแบบยังไม่18อ่ะยังโดนหมายจับเลยอ่ะอันนี้ยังไม่นับรวมที่ม็อบเสื้อเหลืองไปไล่ตีนักศึกษาด้วยนะโอเคค่ะอันนี้ก็จบเคสกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่จากแฮชแท็กเนี้ยใน Twitter เราก็ไปเจอเรื่องราวดราม่าเล็กๆมาอีกอันนึงเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เอารูปที่ไปถ่ายกับอดีตนักแสดงชื่อดังคนนึงไปลงโดยอดีตนักแสดงคนนี้อยู่ในบ้านอยู่ในห้องที่มันดูเก่าดูเล็กมีแต่พัดลมแล้วก็โพสต์ข้อความว่าคุณอดีตนักแสดงคนนี้เขาต้องผ่าตัดโรคหัวใจ รวมถึงเปิดบัญชีให้ทุกคนอ่ะบริจาคเงินเข้ามาให้อดีตนักแสดงคนนี้ได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณนักแสดงคนนี้เขาไม่ได้เปิดรับบริจาคนะคะเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือด้วยเขาบอกว่าคุณบิณฑ์มาเยี่ยมเขาจริงๆค่ะรูปในห้องนั้นก็เป็นห้องเขาจริงๆแต่เขาอ่ะชอบแบบนั้นเองเขาชอบนอนพัดลมเขาไม่ชอบนอนแอร์คุณบิณฑ์ให้เงินถ่ายรูปแล้วก็ขอเลขบัญชีไปแจ้งว่าจะให้การช่วยเหลือเขาอ่ะไม่รู้ว่าคุณบิณฑ์จะเอารูปนั้นลง Facebook หลังจากรู้อ่ะนักแสดงคนนี้ขอให้คุณบิณฑ์ลบแต่คุณบิณฑ์อ่ะไม่ลบโพสต์บอกว่าเงินที่ได้ให้เก็บไว้ใช้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งจาก Twitter นะนอกจากนี้เคสดราม่าอื่นๆค่ะคือมันเคยมีเคสว่าผู้หญิงคนนึงปวดท้องจะคลอดแล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลขนาดเล็กในจังหวัดปรากฏว่าโรงพยาบาลนั้นน่ะไม่ยอมทำคลอดให้เลยส่งตัวไปต่อที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เสียชีวิตคุณบิณฑ์เอาสิ่งนี้มาโพสต์ใน Facebook แต่ในความเป็นจริงคือโรงพยาบาลเล็กอ่ะเตรียมห้องทำคลอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่คุณแม่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่โรงพยาบาลขนาดเล็กไม่สามารถจัดการได้ก็เลยต้องส่งตัวต่อให้โรงพยาบาลใหญ่คนไข้คนนั้นก็เลยเสียชีวิตระหว่างเดินทางนะคะในตอนแรกที่คุณบิณฑ์ออกมาโพสต์ทัวร์มันไปลงโรงพยาบาลเละเลยเว้ยคือเหมือนทุกคนออกมาด่าหมอด่าทุกอย่างแล้วพอหมอออกมาชี้แจงว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยคุณบิณฑ์บอกว่าสิ่งที่คุณบิณฑ์เอามาโพสต์อ่ะมันเป็นคำบอกเล่าจากสามีนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดด้วยว่าเพราะสามีใช้สิทธิ์บัตรทองใช่ไหมโรงพยาบาลเลยไม่ให้ทำคลอดพร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนจากโรงพยาบาลถึงไม่ไปงานศพผู้หญิงคนนี้เลยสักคนแล้วทำไมเขาต้องไปงานศพเลยอันนี้ไม่รู้หรือหมอเขาไปงานศพคนไข้กันด้วยไปดูความเห็นกันสักเล็กน้อยค่ะถ้าการเมืองดีคนอย่างบิณฑ์จะไม่มีที่ยืนในสังคมชาวบ้านไม่ต้องมายืนต่อแถวรับเงินบริจาคจากมือไม่ต้องนอนรอความตายที่บ้านแล้วให้บิณฑ์ไปดราม่าช่วยเหลือชาวบ้านทุกคนจะเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจมีโอกาสได้รับสวัสดิการที่ดีจากรัฐแต่ทุกวันนี้ที่บิณฑ์มีที่ยืนเพราะการเมืองไทยมันเฮ่ไงคนไม่มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่ดีไม่มีทางโงหัวขึ้นมาเพราะถูกปิดช่องว่างทางโอกาสเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่บิณฑ์จะห่วงสถานการณ์ในปัจจุบันถ้าทุกอย่างมันดีใครจะสนใจคนชื่อบิณฑ์ทำอย่างกับเขาจะไปทำอะไรสถาบันบ้ากันไปหมดแล้วเขาแค่แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ให้กษัตริย์มีอำนาจเกินขอบเขตและอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาเท่านั้นเพ้อเจ้อยัดเยียดว่าเขาจะล้มเจ้าและยังจะใช้กำลังทำร้ายเด็กเด็กชุมนุมด้วยมือเปล่าไม่มีอาวุธเห็นมีแต่เด็กๆและผู้ประท้วงถูกทำร้ายจะตบเด็กโคตรเท่เลยพี่บิณฑ์สลิ่มนี่ชอบใช้ความรุนแรงกันหมดเลยนะพอรักสถาบันแล้วข้าจะทำอะไรก็ได้ตบเด็กก็ไม่ผิดสินะท็อปและไทยก็ยังวนเวียนอยู่กับประเทศไทยไม่เป็นเมืองขึ้นเพราะมีพระมหากษัตริย์กล้าให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าถ้าเห็นคนชู3นิ้วจับจ้วงสถาบันจะเข้าไปตบคนรักสถาบันนี่มีแต่คนพร้อมบวกนะคะบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พี่เขาช่วยคนไว้มากพี่ยิ่งต้องเห็นถึงความแตกต่างของระบบชนชั้นเห็นความพังของระบบเศรษฐกิจและเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่าชนชั้นกลางและคนด้านล่างเดือดร้อนมากแค่ไหนหลายปีมานี้เป็นยังไงกับพูดแต่เรื่องสถาบันคือเห็นต่างได้แต่พี่เลือกขู่และใช้ความรุนแรงน่ากลัวมากนะคือที่บอกว่าน่ากลัวเพราะเขาเห็นบิณฑ์เป็นฮีโร่ในสายตาหลายๆคนว่าจะช่วยเหลือชาวบ้านนู่นนี่นั่นแต่เขาดันออกมาพูดคัดค้านข้อปฏิรูปและหาว่าการชู3นิ้วคือการจับจ้วงคนเชื่อเขาเยอะนะถ้ายังไม่เห็นคนที่รักสถาบันโดนราวีเลยสักคนไปม็อบก็ไม่เห็นมีใครโดนคุกคามเลยด้วยซ้ำเห็นมีแต่พวกเองอ่ะไล่กระทืบเขาล่าสุดจะไปตบเด็กแล้วเราบิณฑ์มาพูดได้ไงไม่อายปากว่าโดนราวีเขาไม่ได้ด่าคุณเพราะว่าคุณรักสถาบันแต่เขาด่าคุณเพราะคุณพูดออกสื่อว่าม็อบล้มเจ้า แล้วจะตบประชาชนที่เห็นต่างจากคุณ คุณพูดออกสื่อมันสมควรหรอ เพราะคนส่วนใหญ่ที่คุณจะตบเขาก็เคยบริจาคให้คุณกันทั้งนั้นแทนที่จะบริจาคให้รัฐบาล อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งจากทวิตเตอร์นะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแฮชแท็กบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ สำหรับใครที่ชอบการสรุปแฮชแท็กสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับม็อบเรื่องของแกนนำม็อบแต่ละคนเป็นใครมีประวัติมายังไง สามารถไปตามดูกันได้แล้วนะคะ ใน Workpoint Today ค่ะ เดี๋ยวเนมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย